สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาเรียนรู้หน้าตารางจูนกันนะครับผม สำหรับกล่องจูนมอเตอร์ไซค์ หน้าตารางจูนของเราก็จะสามารถ จูน น้ำมันได้นะครับแล้วก็จูน ไฟได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับด้วยการเรียนรู้หน้าต่าง โหมดในการจูนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำก่อนเลย ตารางข้างบนนี้จะเป็นตารางจูนน้ำมันนะครับ ตารางข้างล่างนี้จะเป็นตาราง จูนไฟนะครับ เดี๋ยวลองโหลดไฟล์ออกมาให้ดู ได้แล้วนะครับ อันนี้คือ หน้า ตารางจูนข้างบนนี้ จะเป็นการจูนน้ำมันนะครับค่าเริ่มต้นจากโรงงานครับในตารางจูนขึ้น100นั่นหมายถึงว่าไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ในกล่องของเราก็จะสตาร์ทไว้ที่ตัวเลขที่100นะครับ100ไม่มีการปรับแต่งแต่ถ้าเราจูนเพิ่มเป็น105 110อันนั้นหมายถึงว่าเราเพิ่มน้ำมันจากค่าเดิมโรงงาน ถ้าเราจูนต่ำกว่า100เป็น95 90อันนั้นหมายถึงเราจูนน้ำมันให้บางลงจากค่าโรงงาน นะครับผม อีกตารางหนึ่งถัดมาครับด้านล่างนี้ตัวนี้จะเป็น ตารางองศาจุดระเบิดนะครับ องศาจุดระเบิดค่าเริ่มต้นโรงงาน ก็คือ0ครับถ้าเราจูน ให้ตัวเลขเป็นบวก สมมุติบวกมา 0.5 องศา 1 องศาครับ 0.5 ก็คือ 0.5 องศา แก่ขึ้น ถ้าเป็น 1 ก็คือเป็น 1 องศาแก่ขึ้นครับถ้าเลขเป็นบวกก็คือเรา จุดระเบิด advance นะครับแต่ถ้าเราจูนเป็นลบล่ะ ครับจูนเป็นลบจาก0นั่นหมายถึงว่าเราจูน retard เราจูนไฟอ่อนลง ครับ อันนี้ตารางที่2ครับตารางที่1คือการจูนน้ำมันครับค่าเริ่มต้นจากโรงงานคือ100ผมทวนให้อีกรอบนะ ตารางที่2เป็น องศาจุดระเบิด ครับผม เป็น0คือเริ่มต้นค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับถัดมาครับมาดูเกจด้านล่างครับซ้ายมือสุดตัวนี้จะเป็นเกจ RPM นะครับตัวนี้เราก็จะสามารถดูรอบเครื่องยนต์ได้จากตรงนี้เลยครับผมเกจที่2 จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ TPS นะครับ ก็จะบอกว่าเราบิดคันเร่งไปเยอะไปน้อยเท่าไหร่ครับ ก็จะดูตรงนั้นครับ เกจที่ 3 ตัวนี้สำคัญมากครับ ตัวนี้จะเป็น AF ครับ ใช้แทนเป็นใช้ดูเป็น อัตราส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สีเหลืองนี้ครับ lean นี่ก็จะบอกถึงว่าส่วนผสมบางเกินไปครับ สีเขียว ก็จะบอกถึงส่วนผสมค่อนข้างจะพอดีครับ อัตราส่วนผสมน้ำมันระหว่างน้ำมันและอากาศครับ ถ้ามาสีแดงตัวนี้ก็จะ บ่งบอกถึงว่าน้ำมันหนาเกินไปน้ำมันเยอะกว่าอากาศครับผม เราจะมีเกจให้ 3 ตัวนะครับ ถัดมานะครับ TPS ตัวเลขตรงนี้ครับ ก็จะบอกโวลต์ของ TPS ว่า TPS จ่ายไฟเข้ามาที่กล่องจูนมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับ จ่ายมามากมาน้อยครับ ตัวที่ 2 เป็น map เราจะไม่ได้ต่อนะครับ ตัวที่ 3 นี่ครับ inject ครับ ก็คือเป็นค่าการยกของหัวฉีดนะครับผม ตัวนี้เราสามารถมาดูได้ครับผม ครับ ตัวที่ 4 ก็จะเป็น dwell ตัวนี้จะเป็นบ่งบอกถึงว่า ความนานของ การจุดไฟหัวเทียนนะครับ ตัวนี้เราก็เอามาไว้ดูประกอบดูในการจูนได้ครับผม ถัดมาครับก็จะมีปุ่ม get data ปุ่ม get data นี่ก็คือในขณะที่เรา connect กล่อง ครับ มันยังไม่มีตัวเลขอะไรขึ้นมาเลยครับ การจะสื่อสารระหว่างโปรแกรมกับกล่องให้เรากด get data 1 ครั้งนะครับผม กด get data 1 ครั้งครับ ถัดมาครับเป็นปุ่มโหลดโหลดนี้ไว้ทำอะไร โหลดนี้ไว้โหลดโปรแกรมที่เราจูนไว้ หรือว่าโปรแกรมที่เราซื้อเข้ามาโหลดเข้ามานะครับ คลิกปุ่มโหลดแล้วก็เลือกไฟล์เข้ามาได้เลย สแกน ปุ่มสแกนก็คือการสแกนหา โปรแกรมสายจูนการโปรแกรมหากล่องเชื่อมต่อกล่องออนไลน์ไฟเข้ากล่องไหมกดสแกนได้เลยครับทำสแกนปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อระหว่างโปรแกรมกับกล่องได้ครับ Disable ก็คือเป็นการยกเลิกนะครับผม Save ก็คือเราจูนไว้ดีแล้วคันนี้วิ่งดีมากเลย เรากด Save ครับผมมันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งชื่อ เราก็สามารถตั้งชื่อได้ตามที่เราต้องการที่เรา สามารถจดจำได้ง่ายนะครับผม ครับ EP นี้เราก็มาเรียนรู้แล้วว่าหน้าตารางจูนสามารถ จูนอะไรได้บ้าง หน้าตารางจูนตรงไหนชื่ออะไรปุ่มไหนกดแล้วทำหน้าที่อะไรใน EP นี้เราจะ มาแนะนำหน้าตารางจูนของ โหมดนี้ครับผม เจอกัน EP หน้าต่อครับ